สวัสดียามมื้อแลง
สวัสดีจ้า มือถือ มีด มือถือมีด
วันนี้มีหมึกหนวดหมึกยักษ์ จัดไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ซีฟู้ดดิ
ซีฟู้ดสูตรเด็ด
หั่นจำนี่วะ
โอ้ตัวเอ้ย มันจะหยาบบ่ พอมันถึงโคนๆมันก็หั่นบางๆอย่างนั้นมันหยาบเขาว่าเหนียวป่ะ บ่เหนียวป่ะ
บ่มันอันนี้ได้อยู่
น่าจะ กรอบๆอยู่ซั่นนะ ต้อง ชิมก่อน ขอชิมก่อนนะครับ แจ่วตำเอง กรอบ
บ่เหนียวดอก
บ่เหนียวดอก กรอบดี
อันนี้ดาก ตูดหมึก
นี่ตูดหมึกกับหนวดหมึกเลย
ฉันจะไปเอาขนมจีนมาห่อกิน
ห่อเมี่ยงมาดิ น้ำจิ้มดิน้ำจิ้มไหมเนี่ย
เอาจิ้มอันนี้แหละ
มาถ่ายแซ่บๆน้ำกันครับผม
สวัสดีจ้ามากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
สวัสดีครับกินข้าวแลงนำกันครับ
มา
กินกับปลาหมึก
นี่กินกับปลาหมึก
อ้าว
เลย
กินกินกิน กิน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 นะกับข้าวมื้อนี้โอ้ หมึกหมึกหมึกวันนี้มีหนวดหมึก นี่มีน้ำจิ้มสองอย่างเลยนี่
ซีฟู้ดกับอุ้ย
โอ้ จมเลยแหลก เรือจมเลยนี่ น้ำจิ้มสุกี้เนี่ย เข้ากันสุด บอกเลย ลองมึงบ่เชื่ออ้าย
อืม
สุด
สุด
บอกเลยว่าสุด นี่ที่เด็ดอีกจิ้มตัวนี้อีก
บอกเลย อย่าจิ้มหลาย
เผ็ดแล้ว
ตำพริกแตกเป็นทีละ
อร่อยเหมือนเดิม
มาลาดพี่เนาะ
มื้อนี้กินในบ้านครับมื้อนี้
บ่คมนะ บ่คมนะ
ขมเป็นยาไง
กรอบเลย หน่อยหน่อย บ่ขม
จิ้มซีฟู้ดบางบัด เด็ดแห้ง
อย่าจิ้มแห้งเด้ บอกไว้เลย
สุดบ่
สุด
สุดคือเขา สุดมันต้องแบบนี้โก้ ตักคือเบิ่งแนกเห็นบ่ แนกมันตัก
เอาเลย
สดน้ำจิ้มเลย มาละ ภาพยนตร์ไก่
ภาพยนตร์ อิหยังมัน
ภาพยนตร์ไก่ใช่ไหม
หนังไก่ เหนียวบ่เหนียวบ่
เหนียว
สุดคือเก่า
สุดคือเอา
ทั้งให้เป็น
เหนียว
เมี่ยงมาซั่นว่า
ใส่ลายแบรนด์เผ็ด อ๋อ
แบบนี้ต้องลองสองน้ำจิ้ม ทั้ง แบบเผ็ด แล้วก็แบบหวาน
อี
จะเป็นยังไง บ้า
เป็นไง แซ่บคือเก่า
ขอกันเจอให้โก้
สองอันนะ
ลองมึง
จัดไป
เดี๋ยว
พักเนี่ย
ถ้ากำจิ้มนี่ใส่ไป ไปบอกเลยโคตรเด็ดอ่ะ นะ
สุด เขากันแฮะ
เอาท่าก็ท่าว่ะ
เขาทาเป็นเรื่อง
ไหนหนวดหนวดหนวดขอหนวดหน่อย
อันหนวด
หนวดชิ้นใหญ่ๆไปนี่ บอกเลย
แล้ว
เบิดเท่านั้น
อืมหนังเหรอ อืม
เผ็ดจริง เผ็ด
เผ็ดแบบบ่ต้องเว้า
เผ็ดแซ่บๆนะ คำใดก็สุดยอดมา
คำใดก็สุด
คำไหนก็สุดใช่ไหม
กี่คำก็เหมือนเดิมเนี่ย
เดี๋ยวเฮ็ดใหม่กัน เรือมันสิล่ม
เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายโก้
หน่อยจ้ะ
บ๊ายบาย